ครับสำหรับ เช้านี้นะครับ เราก็มาพบกัน กับการทำกับข้าวเช้ากันนะครับผมก็คือวันนี้จะนำเสนอการ ทำ ต้มจืดฟักซี่โครงหมูอ่อนจ้า โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ขั้นตอนการ ทำ ต้มฟักกันนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมก็คือ เนี่ยนะครับเราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับเราต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็ ตอนนี้คือเดือดแล้วเราก็ใส่ รากผักชีเข้าไปนะครับรากผักชีของเรานำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตอนนี้พร้อมแล้วก็ อุปกรณ์นะครับก็จะมีต้นหอมผักชีครับเอาไว้ใส่ตอนท้ายรายการนะครับ ในส่วนของ นี่นะครับพระเอกของเราก็จะมี ซี่โครงหมูกับฟักนะครับซึ่งตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเราก็จะใส่ลงไป เดี๋ยวเรา เอานี่หน่อยเอานี่หน่อยโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ได้เอาอันนี้มาโอเคเนี่ยเราก็จะใส่แบบนี้ต้ม ไปให้จนสุกเลยนะครับ นะครับทีนี้ นี่นะครับคือคนอหมูนะครับ เราจะใส่เข้าไป2ก้อนนะครับ2ก้อน นะเราจะใส่ลงไปเลยนะครับ1ก้อนแล้วนะครับก้อนที่2พอหลังจากที่เราใส่คนอเราจะเติมเกลือเข้าไปนิดนึงนะครับ ใส่ลงไปเลย จึงเรียบร้อย นะครับเกลือของเราก็จะเป็นถุงเล็กๆเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเค็ม ใส่มากเดี๋ยวเค็มนะครับ แล้วก็ จะต้ม เราก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> เราทำต้มฟัก ซี่โครงหมูอ่อนนะครับเช้านี้ครับ ก็คือตอนนี้กำลังรอให้เดือดนะครับทีนี้เราก็ช่วงระหว่างนี้เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะครับนี่คือหน้าตานะครับ คือหลังจากที่เราต้มตรงนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมา คือ แทบเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับก็เพียงแต่เราเอาเนี่ยผักชีเนี่ยครับโรยใส่แล้วก็ชิมรสดูนะครับว่า รสชาติ หวานเค็มแค่ไหนยังไงอะไรเนี่ยครับเราค่อยแต่งรสชาตินะครับ ต้มฟักนี่ทำง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับโอเค ครับในระหว่างนี้จะมีอยู่อย่างหนึ่ง จะมานำเสนอช่วงรอเวลา นี่คือ ยอดตำลึงทองนะครับยอดตำลึงทอง ตำลึงทองเนี่ย มันเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งนะครับที่ดีมากเลยนะครับสมุนไพรเนี่ย ก็คือตำลึงทองเนี่ยจะช่วย ในเรื่องของการขับนิ่วนะครับ ท่านหญิงท่านชายนะครับที่มีสุขภาพมีปัญหาเรื่องสุขภาพในเรื่องของนิ่วนะครับใช้ตำลึงทองเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างที่คินทำก็คือคินก็ ปลูกไว้แล้วก็ ปรากฏว่า ยอดของมันอ่ะ เลื้อยไปเรื่อยครับ <laughs> ก็เราก็จะเด็ด สวัสดีครับที่เข้ามารับชมนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องตำลึงทองอยู่นะครับตำลึงทองมันเป็นสมุนไพรอะครับปลูกง่ายแล้วก็ ดีต่อสุขภาพก็คือ เวลาเราเอายอดของเขาเนี่ยครับ จริงๆอ่ะใช้ได้ทุกส่วนแหละครับแต่พอดีวันนี้เด็ดเอาตรงยอดมันเพราะยอดมันซนครับยอดมันซนมันเลื้อยไปเลื้อย ไปแบบในจุดที่เราไม่ต้องการให้ไปนะครับมันก็เลยเด็ดมาได้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอามาต้มนะครับสรรพคุณของเขาคือขับนิ่ว ใครผู้หญิงผู้ชายท่านหญิงท่านชายนะครับที่มีปัญหาในเรื่องนิ่วนะครับ ไม่ต้องไปผ่าตัดให้ยุ่งยากเลยนะครับแค่ตำลึงทองเนี่ยครับ ต้มให้สุกนะครับต้มให้สุกเคี่ยว แล้วก็ น้ำใส่เยอะไหมก็ ประมาณ ก็ เนี่ยนะครับขวดเนี่ยครับเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยครับ กับตำลึงประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับต้ม เคี่ยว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 จนแบบว่าน้ำมันงวดงวดนะครับคือต้มไปเรื่อยๆจริงๆมันก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องต้มให้น้ำมันแห้งอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้กำหนด ต้มให้สุกต้มให้สุกพอสุกแล้วก็เอาน้ำนะมาดื่มครับเอาแต่น้ำนะครับ ใบของเขาเนี่ย กับยอดเนี่ย คินเคยลองกินนะครับ หลังจากที่ต้มลองกินดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไงมันก็เฟื่อนๆนะครับคันลิ้นคันปากดีนะครับ คือเขาจะมีสรรพคุณในเรื่องของการขับนี่หมายถึงการกัดการเซาะการอะไรต่างๆขับนิ่วออกเลยนะครับเนี่ย นิ่วที่อยู่ในลำไส้นิ่วที่อยู่ในไต นิ่วที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะอะไรเงี้ยนะครับ ต้มเห็นพี่ๆเขาที่เขาให้มานะครับ คือเขา เอามาต้มประมาณ2หม้อ 2-3 หม้อนะครับต้มต่อเนื่องกันอ่ะ แล้วพี่เขาไม่ต้องไปผ่าตัดเลยคือระหว่างที่รอหมอนะครับระหว่างที่รอหมอนัดผ่าตัดพี่เขาก็ไปรู้จักกับคนคนหนึ่งเขาแนะนำให้กินเนี่ยโดยไม่ต้องไปผ่าตัดเขาว่างั้นเขาก็เลยเอามาต้ม ระหว่างที่เขารอหมอนัดน่ะเขาเอามาต้ม ประมาณ3หม้อครับ นิ่วที่เขารอผ่าตัดหายครับผมปรากฏว่าหลุดออกมาพอไปหาหมอวันที่หมอจะผ่าตัดหมอเอ็กซเรย์ดูนิ่วไม่มีแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าไม่ต้องผ่าตัดนะครับหมอก็สงสัยว่าหายไปไหน <laughs> เขาก็เลยว่าเขากินตำลึงทองเนี่ยแหละครับ มันก็เป็นสมุนไพรที่ว่าปลูกง่ายนะครับอย่างสมมุติว่า ใครที่สนใจปลูกนะครับนี่แค่เอาตรงนี้นะครับไปปักดินไว้เนี่ยครับเอาช่วงโคนของตรงนี้นะครับปักดินไว้ ปักดินที่เป็นดินเพาะนะครับดินเพาะ ปักไว้ ดินเพาะนี่ก็คือดินประเภทแบบร่วนๆซุยๆมีพวกแกบดำอะไรพวกนี้นะครับเป็นส่วนผสมอ่ะมันจะทำให้รากงอกเร็วนะครับปักไว้ปุ๊บพอรากงอกมันก็เดิน พอมันเดินยอดเดินอะไรก็แค่นั้นแหละครับทีนี้ แตกยอดแตกพุ่มเหมือนกับต้นตำลึงบ้านนะครับเหมือนตำลึงเลยแตกพุ่มแตกอะไรออกไปเป็นมันจะเป็นเถาครับเป็นเลื้อยไปเรื่อยเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับคินก็จะม้วนไปม้วนมา คือพื้นที่ในการปลูกของคินมันคับแคบคินก็จะปลูกใส่กระถางนะแล้วก็ให้มันเลื้อยอยู่กับต้นมะนาวครับให้มันเลื้อยอยู่กับต้นมะนาวถ้ามันออกไปนอกจากต้นมะนาวก็เราก็เด็ดยอด ควบคุมนะครับเนี่ยนี่คือ ว่านที่เรามาแนะนำนะครับใครสนใจก็ inbox ข้างล่างเลยนะครับเผื่อใครอยากได้ไปปลูกนะครับ inbox <laughs> แล้วก็ ให้ที่อยู่ไว้แล้วกันนะครับถ้าใครต้องการนะครับใครต้องการยอดอย่างนี้นะครับเนี่ย inbox แล้วก็ให้ที่อยู่ข้างล่างนะครับใต้ไลน์นี้ได้เลยนะครับ ฝากที่อยู่ไว้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ถ้าใครอยากได้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับเนี่ยครับเอาไป หาถุงดำเล็กๆนะครับหรือกระถางดินเผาสักใบก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ปัก รอสักพักมันก็จะแตกยอดแตกกอออกมาง่ายครับปลูกง่ายสรรพคุณร้อยสรรพคุณล้าน <laughs> เห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับวิธีการของคินนะครับคินก็จะทำแบบนี้นะครับ วิธีการ ของคินนะครับคินก็จะทำแบบนี้ใช้ ตัวกระติกน้ำร้อนตัวนี้นะครับ นี่นะครับเราก็จะใช้กระติกตัวนี้นะครับในการต้มนะครับ น้ำก็ใส่เต็มเนี่ยก็คือขวดน้ำขวดนี่พอดีครับน้ำขวดนี่พอดีเลยใส่เข้าไปนะครับ ก็จะใช้ต้มแล้วก็ กินได้เลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะตอนต้มโอเคตอนนี้เราก็ ไปดูกับข้าวเราต่อกันนะครับ เนี่ย เดือดปัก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 แล้วนะครับ <laughs> ตอนนี้เดือดแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ อะไรนะครับเดี๋ยวรอให้มันเปื่อยๆดีๆก่อนนะครับรอให้มันเปื่อยๆดีๆก่อน เดี๋ยวเราปิดไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ช่วงระหว่างที่รอนะครับเดี๋ยวเราจะพา ไปชมว่านอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราจะนำเสนอให้ เป็นสาระความรู้ในวันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า ว่านขันหมากเศรษฐีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าว่านขันหมากเศรษฐีนี่คือดอกของเขานะครับดอก ของเขานะครับแล้วก็ มีติดเมล็ดติดฝักอยู่นี่นะครับนี่คือเมล็ดหรือฝักที่เขากำลังเป็นอยู่นะครับเป็นลูกนะครับเป็นลูก เดี๋ยวจะให้ดูอีกชุดหนึ่งที่กำลังติดฝักนะครับอันนี้กำลังติดฝัก อันนี้ เห็นไหมครับอันนี้นี่นะครับนี่เป็นฝักนะครับกำลังเป็นเมล็ด นี่นะครับเป็นเมล็ด อันนี้เป็นเมล็ดแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นเมล็ดนะครับติดฝักแล้ว อันนี้ก็ติดฝักแล้วครับเนี่ยติดฝักแล้วนะครับ สำหรับว่านขันหมากเศรษฐีนะครับว่านขันหมากเศรษฐี สรรพคุณของเขาก็จะเป็นในเรื่องของอายุวัฒนะนะครับ อายุวัฒนะ อายุวัฒนะนี่ก็หมายถึงว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวครับ คือในส่วนของต้นใบ ลำต้นกิ่งก้านอะไรเนี่ยครับเอามาทำยาได้หมดเลยครับผมแล้วก็ จะดีในเรื่องของอายุวัฒนะครับผม ฝักหรือเมล็ดของเขาก็ รับประทานได้ครับให้มันสุกนะครับ แต่ว่าห้ามเคี้ยวนะครับห้ามเคี้ยว เขาให้กลืนลงไปเลยนะครับ มันจะทำให้ มันจะทำให้ ดีต่อผิวพรรณครับผมมันจะทำให้ดีต่อผิวพรรณ มีน้ำมีนวลเต่งตึง แล้วก็ อะไรดีๆหลายๆอย่างเดี๋ยวเราค่อยจะมานำเสนอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ปลูกมาแต่ยังไม่เคยได้ใช้นะครับปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้นะครับปลูกไว้ ยังไม่เคยใช้นะครับยังไม่เคยต้มยังไม่เคย กินเมล็ดยังไม่เคยติดฝักนะครับ ฝักยังไม่เคยติดนะครับ มีดอกแต่ไม่เคยติดฝักก็มีชุดนี้ครับที่กำลังออกฝักนะครับก็คิดว่า สามารถ รอลุ้นอนาคตได้นะครับส่วนลำต้นอะไรต่างๆก็ยังไม่เคยเอา มาทำนะครับเดี๋ยว เราค่อย มาว่ากันเนาะตอนนี้เรานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักหน้าตาของว่านขันหมากเศรษฐีแค่นี้ก่อน นะครับนี่นะครับว่านขันหมากเศรษฐีลำต้นของเขาจะเป็นเรียวๆนะครับลำต้นเรียวๆนี่ครับเขาเกิดตามลำธารเกิดในที่ชุ่มชื้นนะครับชุ่มชื้น อย่างที่ปลูกก็ใส่กระบะนะครับใส่กระบะแล้วก็มีดินมีกาบมะพร้าวนะครับมีความชื้นงามเลยครับ <laughs> งามแตกกอแตกยอดงามมากเลย นะครับ โอเคครับเราก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวไปดู หม้อแกงต่อนะครับไปดูหม้อแกง ต้มฟักนะครับต้มฟักกระดูกซี่โครงหมูอ่อน <laughs> ต้มฟักกระดูกซี่โครงหมูอ่อนนะครับวันนี้ รอช่วงรอเวลาแล้วก็พาไปดูว่านดูอะไรเสร็จ <laughs> นะครับ ซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนะครับ นี่ <coughs> กำลังเดือดอยู่ครับผมกำลังเดือด เมื่อกี้เราก็ ขั้นตอนที่เราทำนะครับก็คือ ต้มน้ำให้เดือดนะครับต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ รากผักชีเข้าไปนะครับ ทุบๆก่อนนะครับทุบรากผักชีให้ละเอียดก่อนแล้วก็ใส่ลงไปต้ม สักพักนึงนะครับพอน้ำมันเดือดได้ที่เราก็ใส่หมูใส่ฟักลงไปนะครับพร้อมกับ คนอ2ก้อนนะครับไม่รู้จะเค็มหรือเปล่านะครับแถมเติมเกลือป่นเข้าไปอีกนะครับแถมเติมเกลือป่นเข้าไป เดี๋ยวพอมันสุกเราจะชิมรสชาตินะครับ พอสุดท้ายเราค่อยใส่นี่ลงไปนะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับสามารถ รับประทานได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีผักชีกับต้นหอมนะครับการหั่นผักชีกับต้นหอมนะครับไม่ต้องหั่นละเอียดเล็กนะครับไม่ต้องหั่นเป็นฝอย เดี๋ยวมันจะเปื่อยยุ่ยไม่เห็นรูปร่างหน้าตาหั่นยาวๆไว้นะครับหั่นยาวๆไว้เนี่ยครับประมาณนี้ หั่นยาวๆไม่ต้องหั่นฝอยนะครับหั่นยาวๆพอเราใส่น้ำร้อนปุ๊บ มันจะไอ้นี่มันจะเปื่อยหมดต้องหั่นยาวๆนะครับถ้าทำพวกต้มพวกอะไรนะครับหั่นยาวๆไว้นะจ๊ะ ถ้าทำพวก ก้อยลาบอย่างเงี้ยครับ พวกก้อยพวกลาบอะไรต่างๆ ก็หั่นเล็กๆฝอยๆนะครับ ฝอยเล็กๆเพราะว่ามันไม่ได้เอาไปต้มน้ำร้อน มันจะต้อง เป็นฝอย มันถึงจะ น่ากินน่าทานนะครับ ถ้าอยู่ในหม้ออย่างเงี้ยต้องหั่นยาวๆ สวัสดีครับ <laughs> ได้ข่าวว่าเปิดร้านเหรอครับ <laughs> ไม่เหงาแล้วต่อไปก็ไม่เหงาแล้วนะครับสำหรับคนที่เปิดกิจการนะครับ เปิดแล้วก็อย่าลืมทำคลิปกันบ้างนะครับ <laughs> เนี่ยครับเริ่ม คิดว่าน่าจะเริ่มใช้ได้แล้วนะครับ จะเหลือก็เนื้อเนี่ยแหละครับเนื้อ ถ้าเนื้อมันไม่เปื่อย มันก็อย่างว่าแหละครับ เดี๋ยวต้มให้เปื่อยอีกนิดนึงนะครับต้มให้เปื่อยๆอึบไว้ก่อน อยากรู้อะไรอีกช่วงรอเวลา <laughs> สำหรับนี่นะครับ สำหรับนี่ก็เป็นตำลึงทองนะครับผมตำลึงทองใครที่สนใจนะครับ คอมเมนต์มาใต้ ไลน์นี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากได้หรือสนใจนะครับแล้วก็ฝากที่อยู่ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งไปให้มันเป็นตำลึงทองนะครับเป็นสมุนไพร วิธีใช้ก็คือนำมาต้มนะครับนำมาต้ม สรรพคุณเขาก็คือขับนิ่วนะครับขับนิ่ว มันจะรสชาติมันจะเฝื่อนๆนิดนึงนะครับ กัดลิ้นกัดปากเลยล่ะครับว่าพูดถึงสรรพคุณเขาครับมันจะเหมือนกับอะไรนะ มันจะ คันยิบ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 อะครับมันจะคันคันนะครับเพราะว่าอะไรมันสรรพคุณมันคือกัด ขับนิ่วกัด พวกหินปูนพวกอะไรต่างๆที่อยู่ในกระเพาะที่เป็นนิ่วอะครับมันจะหลุดออกมาเลยนะครับ ประมาณสัก3หม้อนะครับต้มกินติดต่อกันประมาณสัก3หม้อ มันจะช่วยขับนิ่วล้างลำไส้สิ่งสกปรกต่างๆออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวคินจะจัดส่งให้ แต่ว่าต้องแจ้งนะครับ ใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ inbox ในกล่องข้อความนะครับ ในกล่องข้อความสนใจแล้วก็ฝากที่อยู่ไว้นะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งให้ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ เราแจกกันใครอยากได้ก็ inbox แล้วก็ ให้ที่อยู่ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ อย่าช้านะครับ อย่าลังเลด้วยนะครับถ้าเจอไลฟ์นี้นะครับ ถ้าเจอไลฟ์นี้ ไม่ได้ดูตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้โอกาสตอนไหนดีหมดเขต <laughs> เราจะมานั่งติดตามอยู่ก็กระไรใช่ไหมครับ ต้องมีระยะเวลา อย่างวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่3ได้ไหมครับ วันนี้วันที่3นะ วันนี้วันอาทิตย์ เดี๋ยวนะครับ วันอาทิตย์พฤษภานะ ให้ระยะเวลาสักวันที่15แล้วกันนะครับ15พฤษภานะ15พฤษภาคมนะครับ15พฤษภาคม วันนี้วันที่3นะครับ3พฤษภาคม63นะครับ วันอาทิตย์ ก็กำหนดหมดเขตวันที่15พฤษภาคม2563แล้วกันนะครับ ว่าเราจะ ให้โอกาสผู้ที่สนใจนะครับ inbox มาได้เลย แจ้งว่าต้องการนะครับ ต้องการแล้วก็เอาที่อยู่ฝากใน inbox ได้เลย ในกล่องข้อความได้เลยนะครับ ฝากที่อยู่ไว้ เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ ถ้าเลยวันที่15ไปแล้ว หมดสิทธิ์นะจ๊ะ โอเค ตามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ โอเค เป็นที่เข้าใจแล้วครับ โอเคนะ ผ่าน <laughs> มันจะช่วยล้างลำไส้ล้างพวกนิ่วนะครับ เราต้มเหมือนอย่างเงี้ยใส่หม้อแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่หม้อแล้วก็ ต้มสัก3หม้อครับ ได้ผลเลย รสชาติเวลาเรากินเข้าไปครับมันจะชาคันแถวแถวริมฝีปากนิดนึงแล้วก็แถวโคนลิ้นนะครับ คันคันสักๆนะครับ ประมาณเนี้ย แล้วก็ เวลาเรากินเข้าไปแล้วมันเหมือนผะอืดผะอมครับมัน จะ คันๆแถวลำคอลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าอะไรมันมีฤทธิ์ กัดล้างสิ่งสกปรก ไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะครับไม่มีผลเสียสิ่งที่มันคันๆชาๆเนี่ย เพราะเป็นฤทธิ์ของยาครับผมฤทธิ์ของยา พอสักพักมันก็หายครับมันก็หายแต่ว่าส่วนที่มันลงไปภายในกระเพาะร่างกายของเราลงไปเนี่ยครับมันก็จะไป ไปชำระล้างพวกนิ่วในไตอะไรต่างๆก็ ดื่มต่อๆกันสัก3หม้อนะครับ3หม้อ นิ่วก็จะเริ่มหลุดก็จะเริ่มสลายตัวออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ รสชาติมันก็ไม่หอมหวาน <laughs> มันก็จะอาจเฟื่อนๆนะครับแล้วก็มีความ คันความชาของรสชาติของเขาหน่อยแต่ว่ามันก็ดีนะครับดีต่อสุขภาพทนนิดนึงบางท่านก็อาจจะดัดแปลงโดยการใช้น้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งผสมเข้าไปมันจะมีรสชาติหวานขึ้นกินง่ายขึ้นกรึบเดียวลงไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ผสมอะไร กินเก่งๆนะครับ กินได้นักเลงพอ กรึบลงไปเลยนะครับกรึบลงไปกั้นใจหน่อยกินกรึ้งลงไปปึ้งนะครับลงไปแป๊บเดียวแล้วก็ ถ้าใครคิดว่าทนความชาไม่ไหวนะครับก็ไปเอาน้ำเปล่ามาดื่มล้างลำคอเราได้นะครับ ก็หาวิธีนะครับแนะนำไว้ก่อนเพราะว่า เคยกินแล้วก็เคยทำมาก่อนนะครับมันก็คือกินเองกินได้หมดใส่น้ำผึ้งก็กินได้นะครับ หรือไม่ใส่น้ำผึ้งก็กินได้ กินลงไป มันก็ทำให้สุขภาพเราดีนะ เดี๋ยวถ้ามันยังไม่มีรสชาติที่ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะครับ ถ้ามันยังใช้ไม่ได้เราก็ค่อยเติม เครื่องปรุงรสต่างๆเข้าไป นัวๆอยู่เหมือนกันนะครับใช้ได้แล้ว หอมหวานคนอร์แล้วก็หอมหวานกระดูกหมูนะครับแล้วก็ฟักรสชาติกลมกล่อมเลยครับ เดี๋ยวเราจะเติม อายิโนะโมโตะลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ให้มันมีรสชาติหวานๆขึ้นมานิดนึง นะครับขั้นตอนนี้นะครับก็ นะครับเห็นไหมครับ ฟักของเรานี่ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะครับฟักของเรา เริ่มจะเปื่อยแล้วหมูก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ก็ เสร็จแล้วนะครับทีนี้ ขั้นตอนสุดท้าย ไม่ยุ่งยากอะไรก็คือ เมื่อมันพร้อมแล้วเราก็ปิดแก๊สครับจึง ทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ โรยลงไปเลยนะครับจึง นี่นะครับ แบบนี้นะครับใส่ลงไป มันก็จะเกิดความหอมนะครับ ความหอม กลิ่นหอมช่วยเลย <laughs> หอมฉุยเลยครับ หอม <laughs> ลองชิมอีกทีนะครับ เมื่อกี้ใส่อายิโนะโมโตะลงไป นี่ครับ พอเราใส่ต้นหอมผักชีลงไป หอมจมูกเลยนะครับ แล้วก็รสชาติมัน เข้าไปในเนื้อน้ำของน้ำเลยนะครับ รสชาติหอมๆ <laughs> อร่อยเลยครับทีนี้ ครับ เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยครับ ก็ ทีนี้ก็เราก็ พร้อมเสิร์ฟแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทานนะครับ เนื่องจากเด็กๆก็ยังนอนกันอยู่นะครับ เราก็เดี๋ยวค่อยมา ตักใส่ถ้วย ต่อไปนะครับผม โอเค เราก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เสิร์ฟ เพราะว่าเด็กๆยังหลับยังนอนกันอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เผื่อใคร สนใจนำไปใช้ไปทำนะครับ ฝึก วิธีการต้มฟักนะครับ มันก็ไม่ยากนะ แล้วก็สามารถทำในครัวเรือนกันได้ง่ายๆ โอเค จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ได้ประโยชน์ 2-3 อย่างนะ ใครได้ดูอย่าลืมนะครับ inbox สนใจ ต้นตำลึงทองนะครับ เป็นว่านสารพัดประโยชน์ขับนิ่วรักษาสุขภาพภายในนะครับ ขับนิ่ว ว่านที่2ที่เรานำเสนอก็คือว่านขันหมากเศรษฐีนะครับผม อันนี้ยังไม่แจกครับผม มันยังเป็นว่านที่เรามีน้อยอยู่นะครับ โอเค สวัสดีครับ อย่าลืม inbox นะครับ สนใจก็ฝากที่อยู่หมดเขต 15 พฤษภาคม 63 เท่านั้น สวัสดีครับผม